ของโพสต์ที่พี่หนุ่มกรรชัยลงเมื่อคืนนี้
โอ้พี่หนุ่มพูดถึงใครอ่ะ
ฉันรู้ฉันแคปมาเมื่อเช้านี้
เธอเล่าสิเธอสิ
ก่อนจะบอกใครให้สู้ๆหันไปดูเงาหัวตัวมึงเองก่อน
อุ๊ย
แล้วเมื่อเช้าฉันนั่งขี้เอ้ยขอโทษนั่งอืดในห้องน้ำ
เออ
ไหนเธอ
ฉันก็ไล่เลยว่า
<clears throat> ใคร
มีใครพูดอย่างนี้ฉันก็ไปเห็นอันนี้จ้ะ
ไหน
เจ๊มอยแคปมาอยู่
ไหนสิ
ใช่
นี่ไง นี่ไง
เออรู้สิแหมชื่อขนาดนี้จะไม่รู้ได้ไงเรา
อ๋อ อ๋อ
ฉันก็ไปทำการบ้านให้พวกเธอไง
แกเอาจริงๆไหมถ้าเป็นคนเนี้ยก็ไม่แปลกใจ
เออ
ใช
เพราะเขาก็คือเป็นอะไร
่
นักร้อง
เออเข้าใจละเข้าใจละ
เหมือนกัน
อื
เออ
ม
เข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้ว
แต่ก็คือ
เขาก็เขาก็ถือว่าแบบเออ
แต่หลายคนนอนไม่หลับไงว่าเอ๊ะเป็นเขาพูดถึงใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขามีเรื่องฟ้อง อืมใช
อื่ ม
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าอ
เอ
ใช่ไหม
อ
ืม
นี่
เออ เข้าใจปะ
ไม่รู้แต่หมายถึงว่าคู่กรณีอ่ะ
ผู้คนนี้ก็นี่ไง เออเข้าใจยัง
เข้าใจยัง
เอ้าไม่ใช่นี่หรอ
ไม่
นี่ด้วย
อ่
นี่ด้วย
เอ
า
ทั้งแผงเลย
อ เออคนน่ะ
ทั้งคู่
ทั้งแผงเลย
คนนั้นเขาก็เลยว่า ไฟทิ้งนะ
เออ
อ่า
พี่หนุ่ม
ซึ่งฝั่งหนูน่ะเขา มวยถูกคู่อยู่แล้ว
ไม่เอา
อืมอื
เขาใจไหมแกเขาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ม อ่า
สองคนเนี้ยกับพี่หนุ่มอ่ะ
เออเขาก็เลยว่าไงเขาก็เลยบอกว่าก่อนที่จะสู้สู้อะไรนะเอาอ่านตามโพสสิน้ำท่วมลูกเออ
ดูเงาหัวตัวเองก่อน
เออเนี่ยก่อนจะบอกใครสู้ๆช่วยหันไปดูเงาหัวตัวมึงเองก่อนไง
อืม
แซ่บ
ใช่ไงก็คือ
อุ๊ย
ถูกสังเวียนอยู่แล้ว
เขาก็แซ่บไง
ใช่ไง อื
เลิศพี่หนุ่มเลิศ
ม อื
อืมเข้าใจ
ม
เออ
ยัง
อ
อืมื
ม
แต่เอาจริงนะ เปิดเมื่อกี้หน่อย
ยังไง
เนี่ย ก็อยู่ดีไม่ว่าดี
ก็ใช่ไง
แต่ว่าฉันว่าหลังๆเขาอาจจะมีความมั่นใจสูงไง
เข้าใจไง
ใช้คำว่าเอาใช้คำแบบสุภาพมั่นใจสูง
เออ เออ
อ๋ออยากพูดอย่างนี้แหละแต่กลัวไงล่ะ
เขา
ก็เลยใช้คำว่ามั่นใจสูงดีกว่า
เข้าใจไหม
เขาบูชาหลวงปู่มั่นไง
เพื่อนชื่อราค่ะ หนู
ไม่ได้บอกว่าใครเลย
อืม
มดดำเหนื่อยมาก เช้านี้มา
มดดำพอก่อน
หมดแล้ว
มดดำเหนื่อยแล้ว
มดดำพอก่อน
มดดำมดดำโดน
เสียงฉันเริ่มเหมือนมดดำแล้ว
มดดำโดนหลายข่าวแล้ว
มดดำต้องพอก่อน
ค่ะ
เออ
สงสาร
นั่นแหละ
จริงๆเราควรเอาข่าวพี่มดดำมาเมื่อวานด้วยที่พูดในข่าวใส่ไข่ด้วยอันนั้น
เออ
ไม่
แซ่บจะตาย
แต่ไปไป by the way นะมี นักข่าวใน TikTok บางคนน่ะ
เออ
อืม
เขาเรียบเรียงครบนะเขาก็กล้า
อืม
เออ
อยู่นะ
ใช่ดิ
เขาก็กล้าอยู่นะ